สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาโฟกัสในส่วนของหน้าท้องค่ะมี 11 ท่า ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เราจะมาฟิตหุ่นที่ดีขึ้นด้วยกันก่อนปีใหม่ ปั้นหุ่นในฝันไปด้วยกันค่ะ เพิ่มความท้าทายแรงต้านเล็กน้อยด้วยดัมเบลนะคะ ที่เรามีอยู่ใช้เวลาแค่อันเดียวพอนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ทำตามได้เช่นกันค่ะ ถ้าทำเป็นประจำรับรองนะคะว่าร่อง 11 มาแน่ๆค่ะ ท่าแรกนะคะ มือถือดัมเบลพยายามยกขาขึ้นให้ตรงๆนะคะ เอาดัมเบลชนที่หัวเข่าค่ะ ตอนจังหวะขึ้นหายใจออก ตอนลงหายใจเข้า จะได้ลดหน้าท้องในส่วนของด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ ท่านี้ ท่าละ1นาทีฮึบฮึบสู้ๆไปด้วยกันนะคะ แต่ละท่านะคะพยายาม balance ทรงตัวทำท่าให้สวยๆค่ะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพนะคะ ในการออกกำลังกาย ท่าที่2นะคะ จะเน้นส่วนของหน้าท้องด้านบนค่ะ การที่เราใช้ดัมเบลนำมาเพิ่มแรงต้านจะช่วยการพัฒนากล้ามเนื้อค่ะ ท่าที่3นะคะ มือถือดัมเบลข้างเดียว แล้วก็บิดชกไขว้ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะช่วยกระชับเอวด้านข้างนะคะ สิ่งสำคัญในการคุมอาหารนะคะ นอกจากจะต้องทานโปรตีนให้ถึงเส้นใย แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมทานไขมันดีด้วยนะคะ เช่นอะโวคาโด แซลมอน น้ำมันมะกอก เป็นต้นค่ะ เพราะว่าถ้าขาดไขมันดีก็อาจจะทำให้การลดความอ้วนเป็นไปได้ช้าเช่นกันค่ะ ท่าที่ 4 ก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ จริงๆแล้วการถือดัมเบลออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยกระชับในส่วนของแขนด้วยค่ะ มาท่าที่ 5 แล้วนะคะ ศอกตั้งฉากกับพื้นนะคะ แล้วก็จับดัมเบลสอดเข้าไป ข้างในนะคะ แล้วก็ยืดเหยียดแขนออกมาให้ตรงๆไปด้านหน้าค่ะ ทำลำตัวให้เป็นเส้นตรงนะคะ หายใจเข้าออกให้เป็นปกติค่ะ ท่านี้นะคะ ได้ทั้งแกนกลางลำตัวเลยนะคะ แล้วก็ ช่วยกระชับส่วนของต้นแขน ก็ดีนะคะท่านี้ ท่าที่6ก็สลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เอาแขนล้วงเข้าไปในจุกแร้ของเรา แล้วก็สอดนะคะ สอดออกมา ยืดลำตัวให้ตรงๆหลังอย่าโกงอย่าแอนนะคะ แล้วก็ทำให้ครบ1นาทีเลยค่ะ ท่านี้ มันดีมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งกระชับต้นแขน ต้นขา แขนขาเฟิร์มไปด้วยค่ะ แล้วก็หน้าท้องของเรา ท่าละ60วินาทีสู้ๆ ท่านี้ก็นอนราบนะคะ เอามือถือดัมเบลพร้อมๆกับยกขึ้นสลับ ยกขาขึ้นนะคะ สลับกันทั้งสองข้างค่ะ ตอนยกขาขึ้นหายใจออก ท่านี้จะคล้ายท่าซิทอัพนะคะ ใช้แรงทั้งหมดที่มีนะคะ ยกตัวขึ้นฮึบฮึบ no play no game ค่ะ อยากหุ่นดีก็ต้องทำเองนะคะ ไม่มีใครมาทำให้ค่ะ สู้ๆ ท่านี้ก็คือท่า High Plank ค่ะ ก็เพิ่มแรงต้านเข้าไปที่หลังนะคะ ด้วยดรัมเบลของเรา จะช่วย เรื่องของการกระชับหน้าท้องที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เราต้องพยายามหลังให้ตรงๆนะคะ แล้วก็ทำหน้าท้องเกร็งขึ้นค่ะ เพื่อให้ต้านกับแรงของเรา ท่านี้ Russian Twist ถือดรัมเบลค่ะ ทำหลังให้ตรงๆ แล้วก็เอนไปด้านหลังเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครยกขาได้ก็ยกนะคะ ไม่ต้องกลั้นหายใจนะคะ การออกกำลังกายทุกครั้ง ถ้าว่าเราเหนื่อยหรือว่าร้อน เปิดแอร์ เปิดพัดลมได้นะคะ เพราะว่าการมีเหงื่อจะทำให้เป็นสิว จะทำให้เป็นอุปสรรคในการออกกำลังกายของเรานะคะ เดี๋ยวจะไม่สนุกเอา ท่านี้เป็นท่ารองสุดท้ายนะคะ อีกนิดเดียวเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ ท่านี้จริงๆแล้วเป็นท่าแถมให้นะคะ เป็นท่าวิดพื้น เพราะว่า จะได้ฝึกตรงกล้ามเนื้อที่แขนนะคะ แกนกลางลำตัว หน้าอก หัวไหล่ หน้าท้อง เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ จะช่วยกระชับหน้าท้องล่างด้วยค่ะ ท่านี้ได้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนเลยค่ะ แขนนี้เอาลงตามที่เราไหวก่อนนะคะ เพราะว่ากำลังแขนเรายังไม่แข็งแรง 20 วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว แขนแข็งแรง แขนอย่าตกค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเคค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ